สิ่งนี้คือไอดอลเสมือนจริง ไร้ตัวตน แต่ครองใจคนทั่วโลก และสิ่งนี้กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของวงการบันเทิงยุคดิจิทัล มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Virtual Idol นะครับ VIRTUAL Virtual แปลว่าเสมือนจริงนะครับ Idol ก็รู้จักกันดีก็คือผู้ที่เป็นคนดังนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย Idol เนี่ยจะเชื่อมโยงไปที่บุคลิกตัวละครที่เป็น character แบบผู้หญิงมากกว่านะครับ แต่ยังไงผู้ชายก็เป็นได้เหมือนกัน Virtual Idol เนี่ยจริงๆเป็น สิ่งประดิษฐ์ทางคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง ถูกเอามาใช้กับวงการแอนิเมะมังงะหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเริ่มเป็นที่รู้จักจริงๆเนี่ยจากตัวละคร ฮัตสึเนะมิกุนะครับของญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นตัวละครหนึ่งที่อยู่ในเกมตอนแรกนะครับเป็นเครื่องเล่น จากนั้นเนี่ยก็ขยายออกจากที่เจอในเกมนะครับออกไปสู่การแสดงการเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ของวัฒนธรรม pop culture นะครับปัจจุบันเนี่ย Virtual Idol ก็ปรากฏในหลากหลายรูปแบบนะครับเช่น นอกจากจะเป็นตัวละครในเกมแล้วก็ยังเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นตัวละครคล้ายๆกับ AI ที่เราเห็นนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของความเสมือนจริงเมื่อบวกกับความว่าไอดอลเข้าไป ก็แสดงว่าตัวละครนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาสมมุติเป็นตัวละคร3มิติเนี่ยนะครับก็มีความนิยมคล้ายๆกับ pop star นะครับเช่นเป็นนักร้องเป็นคนเต้นเพราะฉะนั้นเธอก็จะมีชีวิตมีประวัติที่สร้างโปรไฟล์ขึ้นมาเสมือนเป็นจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่เป็นคนจริงๆเนี่ยนะครับก็จะไปดูไปติดตามการแสดง
แต่ Virtual Idol ก็ยังมีผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ Virtual Idol เนี่ยไม่ได้แค่ว่ามีความนิยมในกลุ่มแฟนคลับเฉยๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีกลุ่มแฟนคลับที่ขยายขอบเขตความนิยมไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนก็อาจจะมี Virtual Idol ที่ติดตามคลั่งไคล้นะครับจริงๆตัว Virtual Idol ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผู้สร้างเนี่ยต้องการที่จะสร้างตัวละครในอุดมคตินะครับเช่นอาจจะเต้นเก่งร้องเก่งเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอะไรที่ไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริงเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปสร้างตัวละครแล้วก็ animate มันขึ้นมานะครับเป็นร่าง3มิติสิ่งที่น่ากังวลเนี่ยไม่ได้อยู่ในฝั่งฟากผู้สร้างนะครับแต่อยู่ฟากผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบ่งระดับแรกเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับทั่วๆไปนะครับก็คือติดตามข้อมูลข่าวสารแต่ถ้าเป็นตัวละครในเกมนะครับก็เริ่มจะมีความผูกพันมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มที่เป็นแฟนดอมนะแฟนดอมก็คือคลั่งไคล้เริ่ม มีโปสเตอร์เริ่มมีสินค้าที่ซื้อเข้ามาประดับ ระดับแรกนี่คนทั่วไป ระดับที่ 2 ก็คือเริ่มเป็นแฟนดอมนะครับระดับที่ 3 นี่ก็คือเป็น parasocial fan club parasocial fan club ก็คือคอยติดตามนะครับคอยติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วรู้สึกว่า Virtual Idol เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนของเขาในชีวิตจริงนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกผูกพันมีประสบการณ์ร่วมกันนะครับมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน แล้วก็ปัญหาในระดับของ parasocial fan club ก็คือว่าเขาจะมีปฏิสัมพันธ์ทางเดียว ซึ่งทำให้เขาจะลดละเลิกการมีปฏิสัมพันธ์กับไอดอลที่เป็นมนุษย์จริงๆนะนึกออกไหมแต่ระดับที่มีปัญหาที่สุดก็คือระดับที่4นะครับระดับที่4นี่เขาเรียกว่า obsessive นะครับก็คือระดับของการหมกมุ่นนะครับหมกมุ่นในที่นี้ก็คือว่าตัดขาดความสัมพันธ์เชิงมนุษย์ปกติแบบความสัมพันธ์แบบ2ทางไปหมดเลยนะครับก็คือนอกจากที่จะเป็น parasocial แล้วก็คือว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตกับคนปกติได้นะครับมีข่าวอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะที่ในวงการญี่ปุ่นนะครับก็คือว่ากลุ่มแฟนคลับที่คลั่งไคล้มากเนี่ยก็ไปแต่งงานกับตัวละครในเกมแล้วก็ใช้ชีวิตเสมือนเป็นชีวิตที่จริงจังนะครับแต่ว่า girlfriend หรือว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นแค่ตัวละครที่อยู่ในเกมนะครับซึ่งระดับที่4เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเพราะว่าจะทำให้คนที่เสพติด Virtual Idol ในระดับจริงจังก็จะปฏิเสธความสัมพันธ์ทางสังคมแบบคนปกติไปเลยซึ่งถ้าเรารู้จักเสพหรือว่าคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมบันเทิงนะมันเป็นกิจกรรมบันเทิงก็ไม่ควรที่จะไปจริงจังกับมันนะครับเพราะว่า Virtual Idol นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวละครเขาก็สร้างมาเพื่อที่จะชดเชยความรู้สึกเหงาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเราเริ่มเสพ Virtual Idol ในลักษณะที่หมกมุ่นแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เตือนตัวเองว่าต้องถอยออกมานะครับการหันมามีความสัมพันธ์กับมนุษย์ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับกับเพื่อนในสังคมจริงๆอันนี้น่าจะมีความสุขมากกว่าในการที่จะไปเสพติดหรือว่ามีความสัมพันธ์กับ Virtual Idol ครับ
Virtual Idol ความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่ถือเป็นก้าวสำคัญในวงการบันเทิงดิจิทัลที่เชื่อมโยงโลกเสมือนกับความจริงอย่างไร้รอยต่อ สิ่งสำคัญเพื่อความปลอดภัย คือเราควรบริโภคสื่ออย่างมีวิจารณญาณและแยกแยะระหว่างโลกเสมือนกับโลกจริงให้ชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้ความหลงไหลกลายเป็นความหลงผิดได้นะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์